สวัสดีจ้า อีทเองจ้าพี่น้องจ้า วันนี้อากาศร้อนร้อนแกเอ้ยร้อนก็ร้อนโพดร้อนโพหนาวก็หนาวโพดอืมบ่มีแนวพอดีจักอย่าง <laughs> อากาศร้อนๆแบบนี้นะจ๊ะต้องจัดยำมะม่วงยายน้อยเรียกร้องมาเนาะยายน้อยนอนเฝ้าอยู่ทางหลังอยากกินยำมะม่วงว่าซั่นว่าทรงปวดหัวเวียนหน้ายำมะม่วงกินเด้งพะนะพอดีแหละว่าซั่นว่าฉันก็มีมะม่วงในตู้เย็นอยู่ สามสี่ หน่วยนี่แหละพี่แปเอามาให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วบ่ได้ทำกินจักทียังกรอบๆสดๆอยู่เลยเด้มะม่วงแก้วอย่างดีพุ่นเด้อฉันก็มาทำการล้างน้ำแล้วก็ปอกเปลือกเนาะพี่น้อง ปอกเปลือกทำความสะอาดมะม่วงเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็มาหั่นหอมแดงทิ้งไว้จ้ายำมะม่วงวันนี้ต้องรสแซ่บแน่นอนแหละก็เอ้ยนึกอยากแหมปกติแล้วฉันบ่ค่อยอยากกินง่ายๆเด้มะม่วงนี่ก็ได้วันนี้คือทรงนึกอยากน้ำลายแตกพากๆซั่นเด้ยำมะม่วงแบบนี้ต้องใส่หอมหัวแดงหลายๆเด้อมันจิแซ่บมันเข้ากันคักเด้หั่นหอมหัวแดงแล้วแล้วฉันก็มาทำการสับมะม่วงต่อเลยเนาะมะม่วงฉันก็สิใช้แค่สามหน่วยก็พอเนาะสามหน่วยนี่ก็เหลือเฟือแล้วแกเอ้ยก็ค่อยดูเด้อเนื้อมันแน่นๆเนื้อหนาปึกเลยเด้มะม่วงแก้วอย่างดีพุ่นเนาะหอมๆก็ยังว่ามะม่วงแก้วนี่หายากแล้วเด้แก้วแท้เด้เดี๋ยวนี้มันจะมีแก้วขมิ้นเนาะมาแบบมาแบบเทียมๆอะนะแก้วขมิ้นเนื้อมันจิแข็งๆแต่ว่ามะม่วงแก้วแบบนี้เนื้อมันจิอร่อยแล้วก็หอมเด้เวลามันสุกเนาะนี่แหละแกเอ้ยกลางวี่กลางวันเนาะคนเฒ่าบ้านฉันบ่มีอะไรทำกันนี่แหละหาทำแนวอยู่แนวกินแจกกันกินแล้วก็ทำส้มตำแหน่ทำอันนี้อันนั้นแจกกันกินแบบนี้แหละทุกวันก็แนวว่ามันเหลือกันอยู่แค่สามพี่น้องเท่านี้แหละแกเอ้ยมีอะไรก็เลยแบ่งกันกินเขารักกันดีดีได้สามพี่น้องนี่นะแม่ฉันเป็นพี่สาวใหญ่นะจ๊ะแล้วก็ยายน้อยเป็นคนสองยายใบเป็นคนที่สามจริงๆแล้วมีพี่ชายใหญ่อีกคนนึงแต่ว่าแกเสียชีวิตไปสอง สาม สี่ปีแล้วแหละวะคิดว่าวะฉันก็ได้มาเผาศพเฒ่าอยู่เด้ตอนนั้นก็ได้เนาะอืมช่วงกลางวันแบบนี้ร้านขายของฉันก็จิเงียบๆจักหน่อยแหละแกเอ้ยพอได้มีเวลามาทำกับข้าวกับน้ำทำแนวอยู่แนวกินแจกคนเฒ่ากินแบบนี้แหละตกค่ำมื้อแลสี่โมงห้าโมงไปถึงสามทุ่มแหละเด็กน้อยวัยรุ่นกำลังไหลกันมาพอดีก็เขาเลิกโรงเรียนเนาะมาจ้าฝอยมาหลายแล้วบัดทีนี้มาทำกันยำมะม่วงกันเลยเนาะใส่พริกผงลงไปนะจ๊ะเติมด้วยน้ำตาลผงชูรสนี่ขาดบ่ได้เป็นเด็ดขาดเด้อแนวแซ่บแนวนัวเนาะปลาร้านี่ก็ใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้เด้อแต่ว่าฉันใช้ของแม่บุญล้ำนะจ๊ะใส่ข้าวคั่วลงไปจ้าข้าวคั่วนี่ก็ข้าวคั่วเอาเองเด้อยังค่อยหอมบ่ได้คั่วเองแต่ว่าแม่ฉันเป็นคนคั่ว <laughs> ใส่หอมแดงลงไปจ้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแกะถั่วลิสงใส่ลงไปเลยสิ่งที่ขาดก็คือกุ้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีกุ้งแห้งใส่ลงไปนี่อู้ยสุดยอดเลยเด้แต่ว่าฉันบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ทำตามมีตามเกิดแหละแกเอ้ยปาที่นี่ก็โคเลโคเลโคเลนะจ๊ะชิมรสดูทันแซ่บแล้วก็นวลมันโลดบัดที่นี่บ่ได้ไปหาถ้วยหาจานใส่กินยากเด้อใส่กะละมังกินแบบนี้แหละแกเอ้ยมีแต่ซุ่มเจ้าของกินดอกบ่ได้ถือได้ซ่ากันเด้อืมพวกฉันอยู่กันแบบนี้นะจ๊ะวิถีบ้านๆของพวกฉันนี่แหละดูเอาโลดแกเอ้ย <laughs> โอ้ยนั่นแหละกลางวี่กลางวันก็พอได้ทำแจกกันกินแกเอ้ยกินอิ่มแล้วก็พากันนอนเอเลดอาดลาดได้บาดที่นี่สามพี่น้องเขาแต่ว่าฉันบ่ได้ไปนอนคุยกับเขาดอกนานๆทีฉันนี่ได้ออกมาคุยเนาะแต่ฉันก็เฝ้าบ้านฉันบางทีฉันก็นอนอยู่ในบ้านแน่อยู่ในคลิปก็จะเห็นแค่สามคนเนาะเห็นฉันแม่ฉันและก็ยายน้อยจริงๆแล้วยายใบก็มากินคือกันแต่ว่าแกบ่ได้นั่งกินนำแกเอามาตักใส่จานไปนะจ๊ะไปกินอยู่บ้านส่วนผัวเทวดาของฉันก็ไปปั่นจักรยานตั้งแต่แปดโมงเช้าปานนี้ยังบ่โผล่หัวมาอยู่แกเอ้ยซัดจนว่าบ่ายสองกว่าแล้วฉันก็อุตส่าห์บอกว่าให้รีบไปรีบมาเด้อฉันใช้ไปซื้อบุหรี่นำเด้อนั่นน่ะป่านนี้ยังบ่โผล่หัวมาอยู่บัดที่นี่เบียร์ก็หมดยังบ่ทันได้ไปซื้อฮอดเบียร์ ฉันละงึดงึดแกเอ้ยคันได้ไปแล้วกลับมาบ่เป็นเดเอาอีกแหละไปอีไลบ่นผัวอีกแล้วโอ๊ยพอพอพอพี่น้องงดดราม่าบ่นผัวนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละแกเอ้ยชีวิตฉันปากดีดีเด้อด่าผัวก็เก่งเป็นแบบนี้ละจ้าบ่นไปบ่นมาหันมาอีกทีเกลี้ยงกะละมังแล้วจ้า